ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง มีจิตสำนึกถึงสวรรค์ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม แต่ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทั้งหลายมาถึงภูเขาศิโยน และมาถึงนครของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์อยู่ คือนครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ และมาถึงที่ชุมนุมรื่นเริงของทูตสวรรค์มากมาย เหลือที่จะนับได้ และมาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปี ผู้มีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว พี่น้องคะ ผมจำเพลงเก่าที่เราเคยร้องกันเมื่อก่อนได้ ไม่มีกลางคืนที่นั่น ไม่มีกลางคืนที่นั่น ฮาเลลูยา ไม่มีกลางคืนที่นั่น เพราะพระเยซูทรงเป็นแสงสว่างในนครสวรรค์ที่สว่างไสว ฮาเลลูยา ไม่มีกลางคืนที่นั่น เมื่อเราร้องเพลงนี้เมื่อหลายปีก่อน เราคิดถึงสวรรค์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่า และทุกคนที่มีความหวังอย่างนี้ ในพระองค์ก็ชำระตนให้บริสุทธิ์เหมือนที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สาม คุณต้องคิดถึงสวรรค์ มิฉะนั้นทุกสิ่งที่คุณทำในโลกจะไร้ค่า แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของนครนั้นแล้ว ซึ่งนักแต่งเพลงเก่าเรียกว่า นครสวรรค์ที่สว่างไสว เรียกว่าซิโยน เมืองของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เราเป็นพลเมืองของนครสวรรค์ที่สว่างไสวนั้น กลางคืนหมายถึงความมืด แต่เราเป็นลูกของกลางวัน เมื่อเกิดจากพระเจ้า คุณเกิดมาสู่วันนิรันดร์ ไม่มีกลางคืนในชีวิตของคุณอีกต่อไป ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า วิถีของคนชอบธรรมเหมือนแสงอรุณ ซึ่งฉายสุกใสยิ่งยิ่งขึ้น จนสว่างเต็มที่ สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบแปด ความมืดมิดหายไป ความสว่างได้มาแล้ว ความมืดหมายถึงทุกสิ่งที่ชั่วร้าย อธรรม เสื่อมทราม และของซาตาน แต่ความสว่างหมายความถึงพระเจ้าและทุกสิ่งที่ดี และการจัดเตรียมของพระคริสต์ในพระกิตติคุณของพระองค์ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทุกคนเป็นลูกของความสว่าง และเป็นลูกของเวลากลางวัน เราไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือความมืด หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่ห้า จงให้ความคิดเหล่านี้เติมเต็มหัวใจของคุณ ขณะที่คุณรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเร็วๆนี้ จงตื่นเต้น จงคาดหวัง และดังที่พระคัมภีร์กล่าวว่า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก โคโลสีบทที่สามข้อที่สอง แต่พี่น้องรู้ไหมคะว่า การมีจิตสำนึกของสวรรค์อย่างแท้จริง และเป็นประโยชน์ต่อสวรรค์ และเป็นพระพรแก่โลก คุณต้องประกาศข่าวประเสริฐ ดังนั้นจงแบ่งปันความรักของพระคริสต์กับผู้อื่นเสมอ และบอกพวกเขาเกี่ยวกับเมืองสวรรค์อันสดใสแห่งนี้ ที่ทุกคนที่กล่าวสารภาพและรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเกิดมา นั่นคือเมืองแห่งสวรรค์นิรันดร์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์ เป็นพลเมืองของเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ เมืองของพระเจ้าผู้ทรงพระชน หัวใจของข้าพระองค์ตั้งมั่นในสิ่งที่อยู่เบื้องบน และข้าพระองค์เดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ทุกวัน ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยจิตสำนึกของสวรรค์ ด้วยการแผ่รังสีแห่งพระสิริของพระองค์ และนำหลายคนเข้าสู่เมืองแห่งแสงสว่างนิรันดร์นี้ ขอบพระคุณสำหรับความหวัง ในการเสด็จกลับมาของพระองค์ ซึ่งทำให้ข้าพระองค์จดจ่ออยู่กับวัตถุประสงค์ จากพระเจ้าของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์